สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายทายดวงของชาวราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ใครที่มีวันเกิดที่ใกล้เคียงกับ ราศีเมษนะคะ ก็ฟังคาบเกี่ยวไปกันได้นะคะนะก็ดวงครั้งนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่อง หรืออาจจะตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บเอาไปนะคะ คาดหวังและ คิดว่ามันจะต้องตรงกับตัวเองซะทุกเรื่องนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็อย่าลืมนะคะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพื่อความสั้นกระชับของคลิปพี่ก็ได้ทำการจับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีเมษได้ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ แล้วไพ่ในตำแหน่งที่ขยายตัวตนยังได้เด็กถือเหรียญด้วยนะคะ ช่วงนี้นะชาวราศีเมษจะมีเงินเข้ามา เข้ามือนะคะ ทุกทิศทุกทางนะคะ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องการงานด้วยค่ะ รวมถึงมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยค่ะ นะไพ่ตำแหน่งที่3ในไพ่สี่ไม้เท้าค่ะนะถ้าเป็นการงานจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะมีงานมงคลในบ้านของท่านด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ตำแหน่งที่4นะคะได้ไพ่สามเหรียญตำแหน่งที่4หมายถึงนะคู่ครองคนรักนะคะใครที่เป็นโสดนะอาจจะได้มีการพบปะนะคะกับชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ สำหรับคนที่ไม่โสดนะทายว่าคนรักของท่านจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะว่าไพ่สามเหรียญเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ นะคนรักของท่านก็จะมีโอกาสในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานเช่นเดียวกันค่ะ ฐานดวงของชาวราศีเมษนะ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนค่อนข้างผิวขาวนะคะภูมิฐานแล้วก็ลักษณะมีตังนิดนึงนะ คนคนนี้จะคอย support ในด้านความคิดและ การด้านทุนทรัพย์นะคะเวลาที่ชาวราศีเมษขาดแคลนทุนทรัพย์นะ ก็จะมีผู้หญิงคนนี้ support นะคะแล้วก็อีกนัยหนึ่งชาวราศีเมษตอนนี้สนใจเรื่องสวยๆงามๆนะคะ ของสวยของงามของปรุงแต่ง นะคะของปรุงแต่ง ตัวเองนะประมาณนี้นะ อาจจะมีการช้อปปิ้งอะไรบ่อยนิดนึงนะคะ ตำแหน่งที่6นะอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ไพ่10ถ้วยค่ะ10ถ้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักนะชีวิตครอบครัวความรักก็ดีนะใครที่เป็นโสดนะอาจมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะเพราะว่า3กับ6ดูคู่กันนะคะ3ได้ไพ่4ไม้เท้าซึ่งเป็นความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในหน้าที่การงานและอาจจะหมายถึงพิธีแต่งงานหรือพิธีมงคลอะไรต่างๆนะชาวคนโสดนะเตรียมตัวนะอาจจะมีการ นะคะสละโสดค่ะยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ส่วนคนที่ไม่โสดนะจะมีงานมงคลทำบุญบ้านใหม่หรือมีความสำเร็จอะไรเข้ามาแล้วมีการเฉลิมฉลองกันในระหว่างคนในครอบครัวนะคะ ตำแหน่งความคิดภายในใจนะคะ ได้ไพ่เดอะฟูลค่ะชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีความ ลันลานิดนึงเนาะเพราะว่าเนื่องจาก สภาพคล่องทางการเงินก็ไม่ลำบากเหมือนก่อนนะคะช่วงนี้ก็เรื่องการเงินคล่องมือนะอาจจะมีการเดินทางไป นะท่องเที่ยวไหว้พระนะทางน้ำนะแล้วก็เป็นสายมูซะส่วนใหญ่นะคะชาวราศีเมษช่วงนี้เพราะว่าเนื่องจากมีโชคมีลาภเข้ามาบ่อยครั้งนะ ทำให้ต้องเดินทางไปขอพรนู่นนั่นนี่นะอาจจะเดินทางไปไหว้พระ นะไหว้พระที่มีวัดติดกับแม่น้ำนะคะหรือว่าไหว้พญานาคไหว้ขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ตำแหน่งบ้านนะคะแก้ไขตำแหน่งบ้านนิดนึงนะไปดูบ้านของท่านนะน้ำประปาก๊อกน้ำอะไรรั่วหรือเปล่านะคะแล้วก็ บริเวณบ้านอย่าให้อับชื้นนะให้เปิดรับแสงแดดนะคะแล้วก็ระวังน้องหมาน้องแมว เจ็บป่วยไม่สบายนะคะแล้วก็ระวังอารมณ์ตัวเองด้วยนะมันจะมีอารมณ์ขุ่นมัวมานะเป็นบางครั้ง ไม่รู้คิดเรื่องอะไรนะชีวิตก็ดีดี ใบที่9ได้ไพ่เดอะชาริออตค่ะสิ่งที่มุ่งหวังของชาวราศีเมษนะ นี่นะบางท่านอยากได้บ้านได้รถนะคะบางท่านอยากได้ออกรถใหม่นะคะ หรือบางท่านนะกำลังเล็งอยู่ว่า งวดที่จะถึงนี้นะเลขจะออกอะไรนะเพราะ เป็นเลขจากการเสี่ยงนะก็ให้จับทะเบียนรถของท่านนะไปเป็นเลขเสี่ยงโชคได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าเยอะเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกความเสี่ยงมีต้นทุนค่ะ อย่าลงทุนเยอะนะคะ ใบที่10ค่ะไพ่ในอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะเป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะคุณจะมีการผิดใจกับคนรักนะ หรือว่าคนรักทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจหรือว่าคุณทำไม่ถูกใจคนรักสักนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์นะเพราะว่าชาวราศีเมษก็ยัง เป็นคนที่อารมณ์ร้อนเนาะ นิดนึงนะคะอันนี้ก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะโดยเฉพาะกับคนรักคู่ครองของเรานะคะ เย็นได้ก็เย็นนะคะให้นึกถึงตอนดีๆกันด้วยนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์จะกลับมาดีกันนะแค่งอนกันเล็กน้อยนะคะ ไพ่ใบที่11นะคะขยายคู่ครองคนรักนะคู่ครองคนรักได้ไพ่5ถ้วยนะคะ คู่ครองคนรักของชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายมากนิดนึงนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยนะเนื่องจาก อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วงานเยอะนะคะอันนี้ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะจากเคยสดใสแบบนี้นะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเหนื่อยค่ะกลับบ้านก็เหนื่อยนะแล้วก็ พอเหนื่อยเยอะนะก็อาจจะ จ่ายเยอะเนาะ จ่ายเพื่อ อะไรอ่ะ กินอาหารบำรุงร่างกายอะไรเงี้ยนะคะก็หรือว่าในค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะ อันนี้ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ นี่ชาวคนรักของชาวราศีเมษนะเงินจะน้อยไปนิดนึงนะคะเพราะว่ารายจ่ายเยอะนี่ ชาวราศีเมษรวยๆก็แบ่งให้คนรักมั่งนะคะ แบ่งกันค่ะ ใบที่12ค่ะได้ไพ่3ถ้วยค่ะนะใบสุดท้ายนะเป็นไพ่ขยายการงานและการเงิน ชาวราศีเมษนะที่ทำงานมีหุ้นส่วนนะคะหรือว่าทำอะไรที่เป็นหุ้นส่วนกันนะจะมีความสำเร็จเข้ามาและมีส่วนแบ่งกันนะคะหรือว่าชาวราศีเมษบางท่านนะอาจจะนัดเจอ นัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะแล้วมีการดื่มการกินกันนะคะอันนี้ให้ระวังด้วยดื่มแต่พอดีนะคะแล้วก็เมาไม่ขับนะ ก็จะมีความ ชีวิตดีๆนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้ค่ะ สำหรับสีเสริมดวงของชาวราศีเมษนะ ได้แก่สีแดงสีขาวเลยค่ะนะสีนำโชคค่ะ นะสีนำโชคนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะ แดงขาวเขียวนะเทานะ เทาๆติดไว้นิดนึงนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะได้แก่018ค่ะ187ค่ะ6336 6776นะคะแล้วก็356ค่ะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพนะคะนะ มีธาตุไม้นะ มีธาตุไฟนะไพ่มีธาตุไฟ เจ้าชะตาราศีเมษนะคะได้ไพ่ธาตุดินนะคะแล้วก็มีไพ่ธาตุไฟขึ้นนะคะธาตุน้ำขึ้นนะขาดธาตุลมค่ะนะพอขาดธาตุลมนะให้ระวังเรื่อง กรดและก็ลมในท้องด้วยนะคะ ระวังกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดวงชะตาโดยรวม ดีเกิน 80% นะคะโชคจากการเสี่ยงนะก็ให้เสี่ยงแต่พอดีพองามเนาะเพราะว่ามันก็เป็นความเสี่ยงอะค่ะไม่แนะนำให้เสี่ยงมากนะคะ เน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ โอเคค่ะก็จบแล้วนะคะ นะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะอยากได้ในสิ่งไหนก็ให้เร่งลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ